เอโยซับสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะเป็นเจ้านี้เลย GPX DEMON GR 200R นะครับผมปี 2023 เลยนะครับลูกค้านะโหยคันนี้คือเท่ๆสวยๆเลยนะครับรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Da Corsa 2นะฮะเป็นตัวใหม่เลยนะครับสวยๆเท่ๆแบบนี้เลย ชุดสีนะฮะเป็นสี เทาแลมโบนะครับสวยๆเลยตัวนี้เป็นตัว4วาล์วนะฮะลูกค้า ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยครับลูกค้ามีแค่กระจกแต่งซิ่งมาให้นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยรถเลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นนะฮะรถสวยสภาพดีมากๆเลยนะใหม่สุดๆไปเลย เจ้าคันนี้นะครับผมอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะครับโซ่สเตอร์สะอาดกริบนะครับคันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยคันนี้ได้กุญแจมาถึง2ดอกเลยนะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับลูกค้านะอยู่ที่ 4,700 โลเท่านั้นครับเลขไมล์น้อยมากๆเลยสภาพใหม่กริบเลยนะฮะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยครับผม บิดติดมือสุดๆไปเลยนะ สวยๆเลยนะครับเจ้าคันนี้นะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ